ภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต ราคันตุสุรังคันตุ
น้อมนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนเป็นดุจพ่อหลวงเป็นดุจพ่อ ของพวกเราทุกๆคน ขอพระองค์จงพระเกษมสำราญ พลามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ร่มไม้ใหญ่ คอยปกป้องคุ้มครองเป็นพละเป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยไปตราบกาลนาน พระบารมีของพระองค์แม้เราอยู่ในต่างประเทศเราก็ได้รับอานิสงส์ กฐินพระราชทาน 3 ปีที่ผ่านมา แม้พระองค์ไม่เสด็จมาก็ มีผู้แทนพระองค์ เสด็จมา นอกจากนั้นพระองค์ก็ยังได้ มอบภาระหน้าที่ ให้กับพระท่านเอกอัครราชทูต ซึ่งต่างพระเนตรพระกรรณของพระองค์ท่านนั้นมาดูแล วัดวาอาราม ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำวัดวาอาราม นี่คือพระบารมีของพระองค์ท่าน เราจึงได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านในวันนี้ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอิทธิพร บุญประคอง เอกอัครราชทูตณกรุงเฮก พร้อมด้วยปวงพสกนิกรชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 ซึ่งเป็นวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัทวันตรายใดๆ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน พระบารมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มีลูกโตแล้วค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี้ประมาณ 26-27 ปีแล้ว แต่งงานกับ คนดัชนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในการทำความดี ถือว่าเป็นตัวแทนของทุกคนเลยค่ะ ที่ช่วยกิจการงานวัด Hele mooie trofee past bij jou. ต้องขอบคุณมาก Hartelijk bedankt voor alle inzet om de tempel te helpen. หนูฝากให้ภริยาท่านด้วยนะคะ เป็นซีดีธรรมะ แล้วก็เป็นหนังสือ อันนี้แต่มันจะมี ของเพื่อนทุกข์กับเพื่อนสุขนะคะ เพื่อนสุข ไม่ทราบว่าท่านทูตจะเอาซีดีอะไรคะ เพื่อนทุกข์หรือเพื่อนสุข
เอาผสมผสมกันนะครับทางสายกลาง
ผสม
ทั้งสุขนะครับ ปีนี้นะครับเราจะจัดงาน Thailand Grand Festival ครั้งที่ 11 ครั้งนี้จะมาจัดที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ สถานที่นี้กำลังเลือกหาที่ดีที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นที่เดิมที่เคยจัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ครับแล้วก็ เข้าใจว่าวันที่จะเป็น 2 หรือ 3 กรกฎาคมปีหน้านะครับ อย่างไรก็ตามมันคือวันเสาร์อาทิตย์นะครับ รายละเอียดนี่ก็กรุณาติดตามได้ที่ Facebook ที่ว่านี่นะครับ
เป็นพระราชาที่ ทรงทศพิธราชธรรม และก็เป็นพระราชาต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับพระราชาทั่วโลก ซึ่ง พระพุทธศาสนา ที่ ยืนยาว ตั้งมั่นในประเทศไทยมาได้ เนื่องจาก พระราชา ทุกพระองค์ที่เป็นพุทธมามกะและทนุบำรุง พระพุทธศาสนามาโดยตลอด แม้พระองค์รัชกาลที่ 9 ที่ พระองค์ปัจจุบันพระองค์ก็ได้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอด เราอยู่ต่างประเทศ ก็อย่างที่รู้ว่าเราขอกฐินพระราชทานมา3 ปี ทางสำนักพระราชวังก็ได้อนุมัติมาโดยตลอด เราอยู่ต่าง ประเทศเราก็ได้รับอานิสงส์จาก พระบารมีของพระองค์ท่าน ด้วยความสำนึกในมหากรุณาธิคุณลักษณะที่ว่ามานี้ นะ ถึงวันสำคัญวันคล้ายพระราชสมภพของพระองค์ท่านเราถึง ปรารภการกิจกรรมทำบุญตักบาตรสวดมนต์ น้อมเป็นพระราชกุศล ถวายแด่พระองค์ท่าน มีพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมพระท่านมาเป็นประธานในพิธีให้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ที่พระท่าน ก็ยังให้ความสำคัญ ดูแลพี่น้องคนไทยไม่ว่างานไหนๆ ที่เกี่ยวกับกิจกรรมของทางวัดพระท่านก็ ยังมาร่วมอยู่เสมอๆอันนี้ก็คือเราได้กำลังใจ นะก็อย่างอื่นไม่เป็นก็พาญาติโยมทำงานญาติโยมก็สู้ขยันคณะทำงาน <laughs> ทุกแผนกนะร่วมด้วยช่วยกัน นะ แล้วก็ มีกิจกรรมทุกครั้งก็จะมีเจ้าภาพลงทานเข้ามาร่วมด้วยนะ งานนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ ก็เสียง ขอเสียงสาธุการให้ด้วยนะยำซีฟู้ดคุณโยมสำราญคุณลุงฮันส์จากฮิวเวอร์ซึม
สาธุ
แกงไตปลาคุณมาลีจากอัมสเตอร์ดัม
สาธุ
ไก่ทอดและปลาแดดเดียวคุณเจนจิดาโฉมเฉลาชาวเพอร์เมเรน
สาธุครับ
ต้มยำกระดูกหมูร้านนภาไทยอัลฮอรัน
สาธุ
ส้มตำรสเลิศเลิศรสจากแม่บ้านอลักมา
สาธุ
ข้าวเหนียวซุปขนุนคุณอุไรมัคครมและคุณเหรียญทองปันกาโล
สาธุ
ลูกชิ้นทอดร้านลิตเติ้ลไทยปริ้นและญาติธรรมร่วมใจ
สาธุ
ผัดกะเพราเต้าหู้ร้านเชียงใหม่อเมียเรอ
สาธุ
ผลไม้ต่างๆร้านบุรีรัมย์และก็ คุณนิดร้านโคราชและเพื่อนๆ
สาธุ
ขนมรวมมิตรลอดช่องคณะรวมใจแม่บ้านฮอลแลนด์
สาธุ
นี่ไม่ยอมแจ้งชื่อนะเอาคณะมาเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่เลิศรสคุณจูดี้คุณนิดคุณแอนคุณเต่าคุณปัญญาและญาติมิตร
สาธุ
หมูทอดกระเทียมพริกไทย ร้านครัวไทยคลาสสิกคุณป้อมและคุณปัญญา
สาธุ
ผัดหมี่กะทิคุณเอคุณนกและคุณเหมียว
สาธุ
รวมเป็นหนึ่งเดียวนะนี่นะ แกงไก่ใส่สับปะรดคุณนางฮอรัน
สาธุ
เครื่องดื่มน้ำชากาแฟขนมปังคุกกี้คุณสวัยคุณรอยคุณกุ๊กไก่คุณเจนจิลาคุณวันงามนวลอิน
สาธุ
แล้วก็มีคณะญาติโยมนำภัตตาหารหวานข้าวมาตักบาตรอีกจำนวนมาก ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งนะ นี่คือ ยังมีงานอีกนะ อันนี้15เจ้านะ แล้วงานหน้าจะมีอีกกี่เจ้า <laughs> จะมาไหวกันไหม แต่ก็คณะ ญาติโยมที่นี่เขาก็ช่วยกันดีพระท่านอาตมาก็เลยมีกำลังใจ สำหรับที่จะ พัฒนาวัด ตอนนี้ เราเขียนแปลนส่งที่อำเภออยู่เราขอซื้อที่ดินเพิ่มเติมจากด้านหน้าตรงนี้เพื่อสร้างโบสถ์ ทางอำเภอจะพิจารณาในสัปดาห์นี้ ซื้อที่ดินเพิ่มเติมแล้วก็ข้างบน ตรงนี้ปีหน้าเราจะทุบ ตรงนี้นะพระท่านนะทุบไปเลยแล้วก็ห้องน้ำห้องสุขาตรงนี้ก็ทุบออก แล้วก็เอาห้องน้ำห้องสุขาไปไว้ข้างหลังสุด ข้างหลังสุด ก็คนมาขนาดนี้ก็จะหลงเหลงไปเลย เพราะสามารถบรรจุได้400คน นะแล้วชั้นบนก็เป็นศูนย์วิปัสสนา ก็เสนอเรื่องทางอำเภอว่าเราขอพัก สัก 20-30 คนข้างบน สามารถบรรจุในห้องนั้นได้ประมาณสัก40คนในการที่จะทำกรรมฐาน แล้วก็ จตุปัจจัย ที่จะเอามาซ่อมบำรุงตรงนี้ ที่วัดเก่าเราประกาศขายไปเมื่อ9 เดือนที่แล้ว แล้วก็เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว มีคณะสงฆ์มาประชุมกันที่นี่ วันที่17 พฤศจิกา บอกล่วงหน้าเรา2 วัน ขอใช้สถานที่ประชุม ของคณะสงฆ์ยุโรปอังกฤษมาที่นี่หมด เราก็รับน้อมรับ ก็เป็นบุญของเราในวันนั้นมีคนติดต่อ ขอซื้อที่เก่าของเรา สาธุ ปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมมาหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสาธุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสัตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆสังฆังนามามิ